อาดีล่าเธอต้องการช่วยลูกแพะแต่กลายเป็นแพะที่รอการเชือด ตอนแรกอาดีล่าพบว่าสวิตช์อยู่ในกรงเธอจึงเอื้อมมือเข้าไปเนื่องจากอยู่ไกลเกินไปเธอจึงเอาหัวเข้าไปในกรงเพื่อเอื้อมไปกดสวิตช์กรงไม่เปิด ปรากฏว่าหัวของเธอติดอยู่ในกรงทันใดนั้นมีปืนเล็งไปที่หัวของเธออาดีล่าจึงร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยในขณะเดียวกันมีคนสวมหน้ากากกระต่ายออกมาจากหมู่มืดในมือถือมีดและไร่รำแน่นอนว่าพวกเขาประสงค์ร้ายแผนการกวาดล้างจบลงแล้วคนสวมหัวกระต่ายกดปุ่มควบคุมปืนเล็งตรงไปที่หัวของอาดีล่า ในขณะเดียวกันนั้นชายผิวสีชื่อดาเรียสได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากเอาชนะคนหัวกระต่ายสองตัวนั้นเขารีบเปิดประตูออกทันทีอาดีล่าได้รับการช่วยเหลือแต่คนร้ายฉวยโอกาสนี้ซุ่มโจมตีเธอจึงใช้อาวุธสังหารทันทีเมื่อเสียงปืนดังขึ้นทำให้คนหัวกระต่ายเสียชีวิตคาที่แต่ตำรวจที่เพิ่งมาถึงแล้วเห็นฉากนี้ตำรวจมั่นใจว่าพวกเขาเป็นฆาตกรไม่เพียงแต่ไม่ฟังพวกเขาอธิบายแต่ยังนำตัวเขาขึ้นรถตำรวจไปแต่เมื่อรถออกไปถึงถนนใหญ่ตำรวจกลับพบว่าเสียงปืนยังดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกที่เต็มไปด้วยการใช้ความรุนแรงเพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้คนส่งเสียงร้องกึกก้องด้วยความเจ็บปวดแต่แผนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่หยุดลงเพียงเท่านั้นทั่วโลกตกอยู่ในความโกลาหลแต่ทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับแผนการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อ ห้า ปีก่อนเพื่อต้องการลดจำนวนมนุษย์ลงประเทศอเมริกาจึงสร้างวันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ออกกฎหมายภายใน สิบสอง ชั่วโมงของวันนั้นปล่อยให้อาชญากรรมเกิดขึ้นเพื่อสังหารผู้ลักลอบวางเพลิงและทางกฎหมายจะไม่รับผิดชอบใดๆแต่ชนชั้นสูงและผู้นำในรัฐบาลมีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นไม่อยู่ในกลุ่มที่ถูกฆ่าล้างแผนการนี้เพิ่งเปิดเผยออกมาและสร้างความปั่นป่วนอย่างมากคนชั่วสามารถก่อการร้ายอย่างถูกกฎหมายได้อย่างโจ่งแจ้งผู้ที่อ่อนแอทำได้แค่เฝ้ารอความตายแต่คนรวยไม่อยากรอความตายจึงรีบปิดตาข่ายป้องกันภายในบ้านของตนเองคนชนชั้นธรรมดาต้องใช้เงินจ่ายเพื่อเข้าไปหลบซ่อนในค่ายลี้ภัยเพื่อหาทีมรักษาความปลอดภัยมืออาชีพแต่เมื่อแผนการฆ่าล้างดำเนินมาถึง ห้า ปีจู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังจากข้ามผ่าน สิบสอง ชั่วโมงอย่างทรมานเสียงระฆังได้ส่งสัญญาณสิ้นสุดการฆ่าล้างจันและอดีล่าปรบมืออย่างมีความสุขเพื่อแสดงความยินดีที่รอดพ้นจากอันตรายมาได้แต่เมื่อพวกเขากลับไปทำงานกลับพบว่าการก่อการร้ายยังไม่จบลงผู้ก่อการร้ายได้ดำเนินการสังหารครั้งใหญ่พวกเขาประกาศว่าการฆ่าล้างยังไม่สิ้นสุดลงชาวต่างชาติไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่โชคร้ายที่จันกับอดีล่าเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายในกระบวนการก่อการจลาจลครั้งนี้เธอกลายเป็นเหยื่อรายแรกแต่เมื่อนาฬิกานับถอยหลังหยุดลงทำให้ผู้คนสิ้นหวังและพบว่าทุกอย่างในตอนนี้ไม่สามารถควบคุมได้ผู้ก่อการร้าย พี พี เอฟ กระทำการกวาดล้างอย่างไร้ขีดจำกัดพวกเขาเกลียดคนรวยและชาวต่างชาติและเลือกปฏิบัติต่อคนผิวสีทุกคนโชคร้ายที่ครอบครัวเจ้าของฟาร์มดีแลนถูกจับยกครัวนี่คือวันฆ่าล้างอย่างแท้จริงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยังคงอยู่และไม่มีวันสิ้นสุด เพราะพ่อของดีแลนโต้แย้งคำพูดของพวกเขาทำให้พวกเขาไม่พอใจยิงพ่อของเธอเสียชีวิตคาที่ เมื่อได้ยินเสียงปืนจันรีบตามไปที่นั่นทันทีและใช้โอกาสนั้นเพื่อช่วยเหลือดีแลนแต่เสียงปืนได้ดึงดูดความสนใจจากผู้ก่อการร้ายจำนวนมากพวกเขาทำได้เพียงขับรถหลบหนีออกไประหว่างทางมีรายงานข่าวว่าตอนนี้เกิดการจลาจลไปทั่วประเทศอันตรายใกล้เข้ามามากขึ้น พวกเขาขัดขวางรถตำรวจเพื่อช่วยอาดิล่าแต่ผู้ก่อการร้ายยังคงไล่ล่าพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ในชั่วพริบตาซากศพนอนเกลื่อนเต็มถนนรัฐบาลรับรู้ดีว่าแผนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุดจึงตัดสินใจใช้กองทัพเพื่อปราบปรามในขณะเดียวกันนั้นประเทศเม็กซิโกและแคนาดาประกาศเปิดพรมแดนภายใน หก ชั่วโมงเพื่อรับและคุ้มครองผู้ลี้ภัยชั่วคราวจนกว่าอเมริกาจะมีความเสถียรภาพอีกครั้งแน่นอนว่านี่คือทางออกเดียวในตอนนี้ผู้คนต่างรีบเดินทางไปที่ชายแดนแต่กลุ่มผู้ก่อการร้ายก็ได้ยินข่าวนี้เช่นกันพวกมันก่อกลุ่มเป็นนักล่าเพื่อดักรอซุ่มโจมตีที่เขตชายแดน กลุ่มผู้ก่อการร้ายใช้ปืนจริงในการไล่ล่าทำให้พวกเขาไม่สามารถโต้กลับได้โชคดีที่ฮาร์เปอร์คิดวิธีออกฆ่าล้างอย่างไม่สิ้นสุด อย่ายิงเราคือพวกเดียวกันโชคดีที่ทำให้พวกเขารอดพ้นมาได้แต่เวลายิ่งเร่งขึ้นเรื่อยๆเหลือเวลาเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นประตูชายแดนจะถูกปิดลงแต่ยิ่งเข้าใกล้เขตชายแดนมากเท่าไหร่ความรุนแรงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ดวลปืนกับกองทัพทหาร เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวอย่างต่อเนื่องทำให้การจราจรติดขัดสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากเขตชายแดนไม่ไกลเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นทุกคนตัดสินใจก้าวไปเรื่อยๆจันและดีแลนทำหน้าที่ป้องกันเพื่อพาผู้หญิงเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโรงละครแต่ในขณะเดียวกันนั้นจากแรงยิงของรถถัง ทำให้ประตูโรงละครพังเสียหายทันทีพวกเขาต้องหาทางออกอื่นโชคดีที่อาดิล่าค้นพบภาพวาดดอกกุหลาบติดบนผนังนี่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของชาวเม็กซิกันมีความหมายว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันแค่ตามมันออกไปแน่นอนว่าจะมีทางออกจันก็พบจุดนี้เช่นกันแต่เมื่อพวกเขาเพิ่งออกมาจากซอยเล็กๆก็ถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มผู้ก่อการร้ายทิ้งปืนลงให้หมดพวกแกถูกล้อมไว้หมดแล้วเพราะศัตรูมีกำลังที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาทำได้เพียงมอบตัวแต่คาดไม่ถึงว่าพวกเขาจะบ้าจนเสียสติคนผิวขาวสองคนฆ่าชาวเม็กซิกันที่อยู่ข้างๆทั้งสองคนทิ้งไปจึงจะสามารถมีชีวิตรอดไปได้ฆ่าสหายของคุณแล้วเข้าร่วมองค์กรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กับเราเพียงเท่านั้นเราจะอนุญาตให้ดีแลนใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาต่อไปเมื่อฟังจบดีแลนกลับไม่เห็นด้วยไอ้สารเลวคอแดง เห็นแต่พูดกลับไม่มีผลอะไรผู้ก่อการร้ายจึงชักปืนออกมา โชคดีที่ตอนนี้กองกำลังทหารได้มาถึง ทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือดกลุ่มของจันฉวยโอกาสนี้เพื่อวิ่งหลบหนีออกไปแต่กลุ่มผู้ก่อการร้ายไม่โชคดีอย่างนั้นพวกเขาถูกโจมตีอย่างหนักและถูกฝังไว้ที่นั้นเกือบทั้งหมดอีกด้านหนึ่งอดีล่ายังคงตามรูปภาพดอกกุหลาบไปในที่สุดก็เจอค่ายผู้ลี้ภัยจันและดีแลนมาถึงสถานที่อย่างปลอดภัยทุกคนดีใจจนต้องร้องไห้ออกมาแต่ทีวีกลับรายงานข่าวว่าฐานทัพสหรัฐถูกคุกคาม กองทัพทหารถูกบังคับให้ถอนกำลังออกไปเพื่อพิจารณาด้านความปลอดภัยเม็กซิโกจึงตัดสินใจปิดพรมแดนทันทีตอนนี้แม้จะพยายามมากแค่ไหนก็ยังล้มเหลวทำให้ทุกคนตกอยู่ในความสิ้นหวังในขณะเดียวกันนั้นผู้หญิงวัยกลางคนยืนขึ้นเธอต้องการพาทุกคนข้ามพรมแดนขึ้นรถไปอย่างรวดเร็ว แต่ข่าวนี้ไปถึงหูกลุ่มผู้ก่อการร้ายอย่างรวดเร็วพวกมันจึงรีบตามไปทันทีเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ผู้ลี้ภัยจึงแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มสตรีมีครรภ์เด็กและผู้สูงอายุออกเดินทางไปก่อนอาดิล่าและกลุ่มผู้ชายจะคอยคุ้มกันอยู่ด้านหลังเมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายมาถึงเชโก้จึงใช้ธนูไฟยิงใส่ศัตรูทันทีทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทัน จากนั้นพวกเขายิงกระหน่ำด้วยกระสุนปืน จัดการผู้ก่อการร้ายทันที แต่ในช่วงเวลาสำคัญเมื่อกระสุนปืนหมด ลูกกระสุนของฉันหมดแล้ว ของฉันก็หมด พวกเขาจึงเข้าไปหลบในบ้านไม้หลังเล็ก กลุ่มผู้ก่อการร้ายจึงบุกเข้าไปทันที จากนั้นจันและดีแลนจึงร่วมมือกัน เพื่อควบคุมและเอาชนะศัตรู ในขณะเดียวกันนั้นอดีล่าตกอยู่ในกำมือของศัตรู เร็วเข้าบอกให้สหายของแกมาช่วยสิ เธอกลายเป็นตัวประกัน แต่อดีล่าไม่ให้ความร่วมมือ เธอใช้ภาษาเม็กซิกันตะโกนร้อง จัดการพวกมันให้หมด แต่ศัตรูไม่เข้าใจภาษาต่างประเทศ จึงทำให้พวกมันโกรธเคืองอย่างมาก ในขณะที่กำลังจะลงมือ ทันใดนั้นเชือกยาว สี่สิบ เมตรก็ปรากฏขึ้น การต่อสู้ได้ถูกกำหนดขึ้น จันจึงดึงเชือกและฆ่ามันทันที เมื่อผู้มีอำนาจขององค์กรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสียชีวิตลงปฏิบัติการฆ่าล้างก็ล้มเหลวลงเช่นกัน ทำให้สงครามในครั้งนี้จบลง ผู้โชคดีที่รอดชีวิตได้เดินทางข้ามพรมแดนไปถึงค่ายทหารได้อย่างปลอดภัย ที่นี้ไม่มีการฆาตกรรม ไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทุกอย่างสงบลงเหมือนเดิม ห่างกันแค่กำแพงกั้น อีกฝั่งเป็นสวรรค์ อีกฝั่งคือนรกบนดิน อเมริกาแม้แต่ในฝันก็คาดไม่ถึงว่า แผนการฆ่าล้างมนุษยชาติที่ตนเองเสนอออกมานี้ สุดท้ายแล้วจะสร้างความเสียหายให้ทั้งประเทศ ไม่มีผู้คนก็ไม่มีประเทศชาติ ภาพยนตร์วันนี้จบลงที่นี้ วิดีโอต่อไปยังคงพิเศษเหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่